พวกเขาได้ละเลยหน้าที่อันเป็นพื้นฐานที่สุดของความเป็นมนุษย์
ท่านเน นท่านเนนจากมหาวชิราลงกรณ์เป็นไงเจ้าคะ
และแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงประทานพระพุทธดำรัสอันเป็นอมตะ
คิดถึงโยมยายหรือเปล่า อยากไปอีกไหม
ที่ยกระดับการพยาบาลผู้ป่วยไข้ให้สูงส่งเท่ากับการบูชาพระองค์เอง
แล้วไปแล้วอยากจะศึกษาเรื่องอะไร
ดูกระภิกษุทั้งหลาย
อันเดิมไม่เอาเพิ่มเติมแล้ว
ผู้ใดจะพึงอุปถากเราปรนนิบัติเรา
เรื่องใหม่ดีกว่าเยอะๆเลย
ผู้นั้นพึงพยาบาลภิกษุอาพาธ
นะ เรื่องใหม่
นี่คือพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เรื่องมิลินทปัญหาเราก็ยังเรียนกันไม่จบเลยเรียนได้นิดเดียวเองใช่ไหมลูก
พระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยภิกษุรูปนั้นด้วยพระองค์เองแต่ยังทรงวางรากฐานแห่งสังฆะให้เป็นครอบครัวใหม่ที่อบอุ่นและยิ่งใหญ่ให้เป็นที่พึ่งพิงของกันและกัน
เออเนาะ แล้วเดี๋ยวยาย ยาย อาจจะ ไม่ไม่จดให้บนกระดาน อาจจะขึ้น
การปรนนิบัติภิกษุที่ป่วยไข้
ขึ้นบนจอให้
แม้จะสกปรกเพียงใดแม้จะน่ารังเกียจเพียงใด
นะลูกนะ ส่วน เรื่องอื่นๆนั้นเนี่ยเรา
แม้ผู้นั้น
ค่อยเพิ่มเติมเยอะๆเราจะได้ความรู้กันเยอะๆเอามาปฏิบัติ
จะไม่เคยทำดีกับเราเลยก็ตาม พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่า นั่น
นะลูก
คือการปรนนิบัติองค์ตถาคต
แล้ว แล้วได้ดูลมหายใจบ้างหรือเปล่า
โดยตรง
ดูบ้างไหม ดูนะลูกนะ แล้วได้พิจารณา ขันธ์ห้าบ้างหรือเปล่า ขันธ์ห้ามีอะไร ไหนตอบยายสิ เรียนกันไปแล้ว ขันธ์ห้ามี รูป เวทนา สัน สาธุ สังขาร
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
วิญญาณโอ
ที่ได้รับชมไป้เมื่อสักครู่
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
อยู่ข้างนอกก็รับฟัง
ขณะนี้มีขันธ์ห้าใช่ไหมลูก
อยู่ข้างในก็รับชม
เอามอบไว้ในพระพุทธเจ้าใช่ไหมลูก
พึงสร้าง
สาธุ นี่
อุดมคติ
เราทั้งหลายมอบขันธ์ห้าไว้บูชาไว้ในพระพุทธเจ้านะลูกนะ
อุดมการณ์ และความเชื่อของเรานะว่า
สาธุสาธุ สาธุ แล้วลูกจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
พวกเราเกิดมาเนี่ยจะต้องแก่
สาธุ
จะต้องเจ็บและจะต้องตาย
เห็นไหมคะว่าท่านน่ารักเหลือเกินทุกองค์เลย
นะเป็นเรื่องธรรมดา
นี่